นะคะพิมพ์รหัสสอเสือวอแหวนเลขเก้าค่ะนะคะ ปิดงอกรอสักครู่นะคะ ต่างกันที่หัวเข็มขัดนะคะอันนี้ไม่ยืดนะคะขอบคุณพี่รุจิลานะคะรหัสสอเสือวอแหวนเลขสี่ค่ะ
ลงมาอีกค่ะ โอเคค่ะ
สอเสือวอแหวนเลขสี่ค่ะ รหัสสอเสือวอแหวนเลขสี่ค่ะ
จ้ะ
เสื้อเดี๋ยวไปราคาพิเศษค่ะขออนุญาตลูกค้าแชร์ให้หนิงหน่อยนะคะ รหัสค่ะสอเสือ วอแหวนนะคะตามรหัสที่หนิงแจ้งราคาเจ็ดสิบบาทปกติหนิงไลฟ์เจ็ดสิบเก้านะคะอันนี้แบบที่หนิงใส่เลยสอเสือวอแหวนเลขเก้านะคะรหัสสอเสือวอแหวนเลขเก้าค่ะ
ขอแค่เพชรค่ะ
รหัสค่ะสอเสือวอแหวนเลขเจ็ดค่ะ
จ้ะโอเคค่ะ
สอเสือวอแหวนเจ็ดค่ะ ต่อไปจากรหัสสอเสือวอแหวนเลขห้าค่ะ
ลงมาอีกค่ะ
สอเสือวอแหวนเลขห้านะคะ สอเสือวอแหวนเลขสองค่ะ รหัสสอเสือวอแหวนสองใส่ได้ทุกขนาดเอวนะคะ สอเสือวอแหวนเลขสองค่ะรหัสสอเสือวอแหวนเลขสองค่ะ
โอเคค่ะ
รหัสค่ะสอเสือวอแหวนเลขสามค่ะ สอเสือวอแหวนเลขสามนะคะ
โอเค